ปีที่ผ่านมานะมันจะมีวลีอยู่อันหนึ่งนะคุณถ้าคุณเล่นโซเชียลมีเดียคุณจะเห็นแน่นอนนะครับก็คือ ไม่มีใครเก่งเท่าแม่คุณแล้วจ้านะฮะนี่ผมพูดแบบสุภาพนะ <laughs> ของจริงต้องเปลี่ยนคำนะฮะต้องเป็นสรรพนามนั่นแหละนะฮะ คือไอเนี้ยมันเป็นคำอธิบายของของการที่เราพูดถึงคนที่เขามีสิ่งที่เรียกว่า self-serving bias อคติที่ไม่มีใครอยากทำงานด้วยนะครับ self-serving bias คืออะไรแล้วทำยังไงถึงจะรู้ว่าเราจะไม่เป็นนะฮะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนย้อนพากันมาคุยกันนิดนึง ถ้าผมถามคุณว่า คนประเภทไหนที่คุณไม่อยากทำงานด้วยที่สุดตอบอย่างเดียว ผมเคยทำด้วยนะอันเนี้ยทำเล่นๆนะฮะกับน้องๆเพื่อนๆนะครับก็มีคำตอบหลากหลายแต่ว่าที่หนึ่งเสมอเรียกว่าเป็นที่หนึ่งตลอดกาลนะฮะ คือคนที่เอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่นหรือคนประเภทที่ความผิดเรา เท่าเส้นผมความผิดคนอื่นเท่าภูเขาอะไรประเภทนี้นะฮะก็มันก็จะเป็นคล้ายๆกับแบบว่าไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะครับโทษมันทุกเรื่องโทษทุกคนนะฮะแต่ว่าความดีความชอบเนี่ยยกเป็นผลงานของตัวเองนะครับ เราอธิบายพฤติกรรมนี้ว่า self-serving bias นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราไม่อยากทำงานกับคนแบบนี้แล้วเราก็ต้องไม่เป็นด้วยต้องระวังเพราะบางทีเราก็อาจจะเผลอๆเป็นได้เหมือนกันนะครับ พื้นฐานของ self-serving bias เนี่ยนะครับมักจะเป็นคนที่มีความพยายามในการหาต้นตอของปัญหาด้วยการชี้ไปที่ปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนร่วมงานนะฮะ คิดว่าเพื่อนร่วมงานมันห่วยนะฮะหัวหน้าห่วยลูกน้องห่วยหรือสถานการณ์ไม่เป็นใจ ทั้งหมดทั้งมวลนี้พอมองไปแต่ข้างนอกเนี่ยลืมความผิดพลาดของตัวเองไปซึ่งเป็นสัญญาณที่อันตรายมาก เพราะบางครั้งความผิดพลาดของคนเหล่านี้เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วในที่สุดเนี่ยบรรยากาศ toxic แบบนี้ก็จะทำให้งานเลินเละเทะล้มเหลวไม่เป็นท่าเรามาดูกันดีกว่าว่าสัญญาณของ self-serving bias ถ้ามองจากมุมมองของเราเองในฐานะบุคคลเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับสัญญาณสำคัญของการมี self-serving bias นั้นจริงๆแล้วธรรมดามาก เพียงแค่เรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานบ่อยขึ้นนะครับขัดแย้งปุ๊บก็โทษเพื่อนร่วมงานเลยนะฮะโทษ คนนั้นก็ไม่เก่งคนนี้ก็ไม่เก่งคนนู้นก็ไม่เก่งนะฮะ ทำงี่เง่าจังเลยเนี่ยนะฮะความสัมพันธ์เริ่มแย่นะครับมีแนวโน้มว่าเรากำลังถูก self-serving bias เนี่ย ครอบงำอยู่ แต่ว่าถ้าหากเรายังไม่แน่ใจว่าเราเข้าข่ายประเภทที่มี self-serving bias อยู่หรือไม่นะครับให้ลองสำรวจตัวเอง ผ่านคำถามเหล่านี้ แล้วทบทวนว่าเรากำลังมีอคติเข้าข้างตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับ คำถามข้อที่หนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะคำถามข้อที่หนึ่งเชื่อว่าที่หัวหน้าและเพื่อนร่วมงานไม่ให้ผลตอบรับเชิงบวกใดๆกับเราเป็นเพราะเราพวกเขากำลังต่อต้านเราอยู่ ข้อที่สองรู้สึกว่าต้นเหตุที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จเรื่องงานเป็นเพราะโอกาสในการนำเสนอของเราน้อยกว่าเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมงานมันขี้ประจบเราก็เลยไม่ประสบความสำเร็จข้อที่สามเพื่อนร่วมงานของเราไม่เก่งเรานี่แหละเก่งแต่ว่าเพื่อนร่วมงานได้ประโยชน์จากความลำเอียงของหัวหน้า ข้อที่สี่รู้สึกว่าเราทำงานหนักที่สุดในบริษัทเพราะฉะนั้นถ้าอะไรประสบความสำเร็จก็ไม่แปลกที่จะต้องเป็นเครดิตของเราเพียงแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยว ข้อที่ ห้า คนที่พยายามแสดงความคิดเห็นด้านลบเกี่ยวกับงานของเราเป็นพวกขี้อิจฉาพวกไม่ได้เรื่องพวกขี้แพ้เป็น loser ถ้าคำตอบของเราคือใช่เกิน สาม ข้อเนี่ยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเรากำลังมี self-serving bias และต้องรีบทำความเข้าใจกับนิสัยเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะลดอคติลง ทำให้เราสามารถเป็นบุคคลที่ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้มากขึ้นพยายามรู้เท่าทันความคิดของตัวเองสังเกตการคนรอบข้างเอาใจเขามาใส่ใจเรา เลือกที่จะแก้ปัญหาไม่ใช่หาคนผิดเพื่อให้สังคมการทำงานของเราดีขึ้น และไม่กลายเป็นสังคมแห่งการเล่นเกมโทษกันไปโทษกันมาหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า blame game สุดท้ายถ้าเราดึงอคติเข้าข้างตัวเองนี้ออกจากตัวเราได้เราก็จะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่น่ารักและคนอื่นก็จะอยากทำงานด้วย อย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ